สวัสดีค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับจ๊ะจ๋านะคะ เวลาช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ก็ขอมารีวิวรถสวยๆนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้รถสี่ประตูนะคะ สภาพเกรด A นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ แบบนี้ห้ามพลาดเลย กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้เลยนะคะ วันนี้บอกไว้เลยว่าคันที่จอดอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะยัง นะยังไม่มีคนจองนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าป้ายแดงไม่มีมาผลิตแล้วนะนะคะ วันนี้ขอนำเสนอแล้วกันนะคะ เป็น Isuzu นะคะ X Series หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ใครตามหาอยู่ใครชื่นชอบใครรอคอย ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด X Series ใครชื่นชอบใครตามหาใครรอคอยใครอยากได้นะคะ ตรงนี้ มีคำตอบให้แน่นอนที่บริษัทเพชรยนต์ ค่าตัวนะคะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ ไมล์วิ่ง สี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ สภาพสวยทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ไมล์วิ่ง สี่หมื่น นะคะ สภาพรถเกรด A จริงๆนะคะ ใครอยากได้ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลย นะคะ รถป้ายแดงมือเดียวนะคะ ป้ายแดงมือเดียวนะคะ สภาพไมล์น้อยจริงๆ แล้วก็ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำมานะคะ ตรงนี้ก็ ชัดเจนได้เลยนะคะ ก็คือสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้เลย สภาพรถคันนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้านะคะ สังเกตจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของรถคันนี้คือสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ คือเจ้าของเดิมนะคะ ไปไม่ไหวเลยปล่อยหลุดจองมานั่นเอง รับประกันนะคะ รถคันนี้เป็นสภาพป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะคะ เจ้าของเดิม นะคะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี เพราะว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนตามหาและรอคอยต้องการโฉมนี้หน้านี้นะคะของ Isuzu D-Max นะคะ X Series ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะคะ เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะ ป้ายแดงไม่มีผลิตมาแล้วนะนะคะจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอยู่หรือว่าเป็น เอฟ ซี ติดตามนะคะทางบ้านหรือเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะ สภาพรถนะคะ ตัวรถนี่เดิมจริงๆนะคะ รวมไปถึงสีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเด่นของเขาจะเป็นในส่วนของตาไฟนะคะ ตาเขาจะดูหล่อ เข้มเท่นะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยของ X Series ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอก เพิ่มลูกเล่นมาด้วยลายนะคะ สีรมดำของโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือของเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตกแต่งมารวมมาถึง ส่วนของล้อนะคะ ล้อนี่ก็เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นลายเฉพาะตัวเลยนะคะสำหรับ Isuzu X Series นะคะ ได้พร้อมยางขอบ สิบสาม อ่ะ โทษทีค่ะ ออกขอบ สิบแปด นะคะ อาร์ สิบแปด ยางปี สองพันสิบแปด ก็คือยางมาพร้อมกับตัวรถ นะคะ ยางมาพร้อมกับตัวรถ ซึ่งวิ่งแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะคะ สภาพ สวยมาก ลูกค้าท่านไหนรอคอยนะคะ เห็นคลิปนี้อยากได้นะคะ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้เลยนะคะ อยากจะมาทดลองขับหรือมาสัมผัสรถตัวจริงก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทเปิดทุกวันจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ ให้คำปรึกษาได้นะคะในทุกๆด้านเลยนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์หรือลูกค้าอยากซื้อสดนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ รายได้ลูกค้าไม่พอสามารถร่วมรายได้ได้นะคะ อันนี้ก็คือการจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีขาวมุกนะคะ ลูกค้า นะคะเขาเรียกว่าสีขาวมุก แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถ บันไดทางขึ้นสภาพเดิมๆสวยๆ นะคะ perfect นะคะ สมบูรณ์แบบมากนะคะ แทบจะเป็นป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ สังเกตจากคัสซีนะคะ แทบจะไม่มีรอยใช้งานรอยสนิม รอยโคลนแทบไม่มีเลย นะคะล้อเช่นกันนะคะ ด้านหลังสวยมากนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ชื่นชอบจริงๆ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็มาได้เลยนะคะ รถป้ายแดงมือเดียวสภาพไม่ช้ำแน่นอนตรวจสอบ story เช็คที่มาที่ไปได้นะคะ ตรงนี้เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะใส่กรอบนะคะกันชนมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เดิมๆ พร้อมสติกเกอร์นะคะ แถบสีเทานะคะ เป็นเอกลักษณ์หล่อๆนะคะของ X Series เลย แล้วก็มาท้ายด้วยในส่วนของ ไฟกล้องมองถอยนะคะ ที่เปิดแบบโครเมียม ลูกค้าคนไหนต้องการนะคะ รีบๆจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ X Series หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ ถ้ากู้เต็มผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้ามีรายได้ สองหมื่นแปดพัน สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถคันนี้กันนะคะ น่าสนใจยังไงนะคะ อ่าก่อนจะไปดูภายในนะคะนี่เลยนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบ Smart Entry นะคะ Smart Entry ก็คือเปิด มีรีโมทอยู่กับตัวนะคะ กดเปิดได้เลย สภาพภายในนะคะสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะคะ ก็ตกแต่งวัสดุออกมาด้วยเป็นลายไม้นะ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ตัว X นี่ก็คือ X Series นะคะ แล้วก็แผงประตูด้านนี้ถัดมานะคะ ก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ที่วางพักแขนคนขับจะเป็นวัสดุออกมาแบบนิ่มๆนะคะ หนังนิ่มเลย นะคะกลิ่นหอมนะคะ รู้เลยว่า เปิดเปิดประตูแล้วปิดตาเปิดประตูนะ รู้เลยว่ากลิ่นหอมนี้เป็นของ Isuzu D-Max นะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ อย่างเช่นเบาะนะคะ เบาะก็ยังเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เบาะ สวยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ X Series นะคะ ติดตั้งจากโรงงานเลยเป็นเบาะหนังนะคะเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยชำรุดนะคะ สภาพสวยเดิม นะคะ ด้านข้างถัดนี้ก็มีในส่วนของที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดถังน้ำมัน ที่ปรับระดับไฟสูงต่ำระดับสายตาคนขับ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ พวงมาลัยแบบสามก้าน สวยจริงๆนะคะ ใครอยากได้ใครต้องการนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าใหม่นะคะ ใหม่มาก หน้าจอนะคะ ยังไม่ได้ติดแกะพลาสติกออกเลยนะคะ ส่วนแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของ push start นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้กุญแจไขนะคะ ก็เป็นอันนี้ก็สตาร์ทมือนะคะได้เลย คอนโซลเกียร์ใหม่ๆค่ะ เบาะก็สภาพเดิมๆ น่าใช้งานรถไม่ช้ำจริงๆนะคะสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็ headroom นะคะ headroom ของรถคันนี้ก็จะเป็นด้วยสีดำนะคะโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะถุงพลาสติกความใหม่ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ บอกไว้ก่อนว่าป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะคะ ป้ายแดงยังไม่มีเข้ามาแล้วนะคะ ถ้ามีก็มีแค่มือสอง แล้วก็ถ้าจะสภาพเกรด เอ ต้องมาที่เพชรยนต์เลยนะคะ เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ขอเพียงรายได้ cover จาก อ่าสองเท่าของค่างวดเท่านั้นเอง นี่คือในส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็เป็นสภาพเบาะสวยๆเดิมๆนะคะ เบาะด้านหลังแทบจะไม่มีผู้โดยสารนั่งเลย ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยค่ะ ลูกค้านะคะ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่เป็น เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็คือเชื่อมั่นนะคะ และมั่นใจแน่นอน เพราะว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยจะไม่มีการย้อมแมวขายนะคะ ใดๆทั้งสิ้นนะ อ่า แล้วก็ด้านล่าง อ่า ด้านหลังนะคะ ลืมบอกไปนะ ก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะคะ นี่ อันนี้เป็นของติดตั้งจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ได้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เป็นออกมาจากโรงงานแบบไหน เราก็ต้องขายแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือสภาพแม็กเนอร์นะคะ นี่ นะทั้งหมดเลย รถไม่มีรอยชน ไม่มีรอย ช้ำนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าลูกค้าคนไหนอยากมาสัมผัสรถตัวจริง อยากมาทดลองขับ แล้วก็อยากมาชมนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเราก็มาได้ที่มาได้เลยนะคะ ตรงนี้ยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเช็คเครดิตได้ฟรีนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากก็ซื้อได้นะคะ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อคันนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทะเบียนสวยมากเลย เจ็ดกไก่มมหกห้าเจ็ด นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพใหม่ๆเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ สังเกตเลยแทบจะไม่มีรอยวิ่งใช้งานนะคะ ฝุ่นแทบจะยังไม่เกาะเลยนะคะ รอยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้วารันตีและการันตีได้เลยนะคะ รอยสีแต้มจากโรงงานยังอยู่ รอยซีลรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่หมดครบทั้งหมดนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้เชื่อใจได้เลยนะคะ การคัดรถของเราคือเราขายรถเกรด เอ ความน่าเชื่อถือ ความ คัดรถนะคะ หรือว่า รายละเอียดต่างๆ เราสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทั้งหมดนะคะสำหรับรถทุกคันเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ นี่คือเครื่องเครื่องยนต์นะคะ ใครที่อยากมาเห็นรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยจะจัดแนะนำยินดีเลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะจ๊ะจ๋าก็ พยายามสื่อสารแล้วก็พยายาม present ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ความสวยความเดิมของรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ เรายินดีให้บริการเรายินดีให้คำแนะนำนะคะ ดูแลลูกค้าเหมือนญาติมิตรนะคะ เหมือนคนในครอบครัวนะคะ รถมาแบบไหนเราต้องขายแบบนั้นเราพูดตามความจริงนะคะ ไม่มีโกหกหลอกลวงลูกค้าแน่นอนสำหรับคนไหนนะคะ อยากสอบถามการจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสด หรือว่าอยากจะแนะนำนะคะ ให้ญาติและคนรู้จักมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปรีวิวต่อต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ